สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Four of Wands นะครับ หรือพลังงานของสี่ไม้เท้าเข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมวันที่1ถึง15เลยว่าจะเห็นภาพของงานมงคลสมรสหรือว่างานเฉลิมฉลองพิธีมงคลนะครับ สิ่งดีๆต่างๆที่คุณได้รับในช่วงนี้ ก็ตอบว่าพลังงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือน มีนาคมวันที่1ถึง15เนี่ย จะเห็นภาพของคนรักที่แบบมีการเฉลิมฉลองกันหลายๆคนไปจดทะเบียนสมรสนะครับหลายๆคนเหมือนกับมีคนรักที่กลับมาเหมือนกับคืนสู่เหย้ากลับมามอบพลังงานดีๆกลับมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับพลังงานของชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับมีสิ่งดีๆความมั่นคงชีวิต ความมงคลชีวิตหมายความว่าเกิดสิ่งที่เป็นสิริมงคล เกิดสิ่งที่เหมือนกับความเจริญงอกงามในชีวิต ฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ยมีความสุขความเจริญ มีโอกาสที่จะพบเจอความสมหวังความรู้สึกดีๆ ข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ หลายคนมองถึงการแต่งงาน หลายคนมองถึง การมั่นหมาย หลายคนจดทะเบียนสมรส หลายคนถ้าเกิดโสดอยู่ไพ่สี่ไม้เท้า มีโอกาสได้พบเจอคู่รักคู่แท้ คู่ชีวิต คู่ครอง ที่เข้ามาด้วยความรู้สึกที่ปรารถนาดีส่งเสริมกัน ก็เลยตอบว่าช่วงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ มีพลังงานที่ทำสิ่งดีๆนะกันในช่วงนี้นะครับ หรือความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความรู้สึกแบบ งานดีอะนะครับเขาเรียกว่าความเจริญก้าวหน้านะครับ เป็นสิริมงคลอะไรในชีวิตอะนะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Two of Cups เข้ามาหรือพลังงานของไพ่2ถ้วย ก็เลยทำนายว่ามีคนเข้ามาสนใจเห็นไหมแอบมองแอบส่ง ก็เลยตอบว่าช่วงนี้คนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านที่เคยโดนหลอก เคยโกหกหลอกลวง เคยนอกใจคุณไป นะครับ เคยทำผิดศีลผิดธรรมนะครับ หลงลืมความรักหลงลืมความรักแท้ของคุณไปเนี่ย เริ่มกลับมามองหาคุณ เริ่มกลับมามองความจริงใจของคุณแล้ว เริ่มเห็นความจริงตื่นรู้มีสติมากขึ้นแล้ว ก็ตอบว่า Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยเป็นหมายความว่าคนรักกลับมาแอบมองแอบส่ง คนรักที่เคยเลิกลาหรือนอกใจหรือโกหกหลอกลวงไป เริ่มกลับมามองเห็น เริ่มกลับมาสนใจ เริ่มกลับมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ ก็ตอบว่าช่วงนี้คนรักนะครับ ที่มีปัญหาเลิกรากันไปเนี่ย กลับมาดื่มน้ำกลับมาดื่มน้ำกลับมาเหมือนกับมองเห็นว่าพอไม่มีคุณแล้วอะถ้วยนั้นมันว่างเปล่า ความรู้สึกเขาที่เขาทำร้ายคุณไปทำไม่ดีคุณไปเนี่ย สุดท้ายเขาจะไม่เหลืออะไรสุดท้าย เขาจะเหมือนกับเสียสิ่งดีๆเสียตัวเองไปหลอกตัวเองไปโกหกตัวเองไป มันอยู่กับเขาไปอะครับ ก็เลยตอบว่าไพ่ของไพ่ชุดนี้ Four of Wands กับไพ่2ถ้วย ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมคือ การอยู่ในที่ของเรา นะครับเอาง่ายๆเลย เดือนมีนาคมการอยู่ในที่ของเราอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีสุขอยู่ดีอย่างเจริญงอกงามมีแต่คนรักคนเมตตาเห็นไหมพลังงานรอบเต็มไปหมดเลยอะนะครับมันเลยทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เคยเลิกราหรือโกหกหลอกลวงนอกใจคุณไปเนี่ยเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าความจริงใจเริ่มกลับมารู้แล้วว่า คุณเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะจริงๆแล้วคุณเป็นเหมือนกับคนที่ถอดหน้ากากอะ คุณมีแต่ความรู้สึกที่มันดีมีแต่พลังงานดีๆที่มอบให้แก่กันและกันครับ ก็เลยตอบเลยว่าใครก็ตามที่มีความรักดีอยู่แล้วเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีการทำกิจกรรมกับคนรักช่วงนี้อาจจะมีการทำอะไรที่ได้ทำกับคนรักเดทรักกันมากขึ้นช่วยเหลือกันมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกมีงานมงคลจดทะเบียนสมรสมีบุตรมีงานมั่นหมายมีการทำกิจกรรมต่างๆดีๆร่วมกันครับ ก็เลยทำให้มีใครสักคนหนึ่งเนี่ย Queen of Wands เข้ามา ทำให้มีใครสักคนหนึ่งได้เริ่มคิดเริ่มไม่พอใจกับคุณเริ่มเหมือนกับมองเห็นว่าเฮ้ยคุณเริ่มดีขึ้นนะ Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าใบนี้ก็ได้ทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยเขาเห็นคุณดีมีสุขเขาเห็นคุณกำลังจะไปได้ดี เขาเห็นถึงความจริงใจคุณไม่พอนะแต่เขาก็เสียเจ็บเขาก็เสียใจเสียดายเขาก็เจ็บนะ ฉัน Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าหมายความว่าปล่อยให้เขาทำร้ายคุณไปปล่อยให้เขาทำไม่ดีคุณไปปล่อยให้เขาทำสิ่งที่เหมือนกับเขาคิดว่าเขาเหนือคุณนะเขาคิดว่าเขาสามารถทำร้ายคุณได้เนี่ย Queen of Wands ใบนี้เขาก็เลยเคยทิ้งไม้เท้าอันนี้ไป ทิ้งความรักทิ้งดอกไม้ทิ้งความรู้สึกดีไปครับแต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เขานั่งอยู่ตรงนี้ เขากำลังจะถูกทำร้ายด้วยตัวของเขาเองนะเขากำลังจะเหมือนกับไม่เหลืออะไรนะสุดท้ายเขาต้องกลับมานั่งคิดแบบนี้ ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านช่วงนี้นะครับมีพลังการที่พอเขาเห็นคุณได้ดีมีสุขเขาก็เจ็บนะเขาก็เริ่มคิดมากเขาก็เริ่มไม่พอใจแต่สุดท้ายความรักทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาจะคิดได้ครับผมในแบบนี้ได้ว่าสุดท้ายเขาจะคิดได้ไม่ว่าชาติเดี๋ยวก็ตามเขาจะมีสติเพราะสิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปเท่าไหร่ทำไม่ดีคุณไปเท่าไหร่ มันส่งผลต่อตัวเขาเองครับนะครับมันจะพ่ายแพ้ ภัยตัวเอง นะครับขอทำนายให้แบบนี้เลย ก็เลยตอบว่าช่วงนี้คนรักเริ่มกลับมาคิดกลับมาต้องการกลับมามองหาสิ่งดีๆจากคุณกลับมารู้สึกเลยว่าคุณมีความจริงใจความมั่นคงต่อเขามากแค่ไหน ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ The Chariot นะครับมันเปรียบเสมือนกับความสำเร็จอย่างที่บอกไป ชาวราศีสิงห์ในวันที่1ถึง15 มีนาคมคือเปรียบเสมือนกับ The Chariot ดวงเห็นไหมอยู่เหนือท้องฟ้า ไม่ต้องโง่งมงายแล้ว นะครับไม่ต้องเหมือนกับเป็นคนไม่ดีแล้วใครๆก็เหมือนกับบอกว่าคุณเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมีเงินทองมีความเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จในชีวิตมีความเจริญงอกงามมากขึ้นครับ ก็ต่อไปเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับวันที่1 ถึง 15เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านมีโอกาสประสบชัยชนะมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ทำในสิ่งที่มันเหมือนกับดีๆการดวงชะตาพุ่งในสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งใจสิ่งที่เราเหมือนกับสมหวังต้องการ นะครับจากสิ่งที่เคยโง่งมงายโดนลงโดนหลอกกับสิ่งที่เหมือนกับเคยถูกทำร้ายมาเห็นไหมครับ อยู่เฉยๆก็ชนะบางทีอยู่เฉยๆก็ชนะบางทีเหมือนกับพบเจอสิ่งที่ดีกว่าบางทีก็เหมือนกับ ได้ตามตั้งใจตั้งเป้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานำพาความสุขความสำเร็จการคุ้มครองการปกป้อง เกิดขึ้นแก่คุณแล้ว ผมเลยทำนายว่าพลังงานของ The Chariot เข้ามาหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ความดีๆความสุขความคิด ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าไม่ว่าคุณจะเป็นประสบความเรื่องงานอยู่ปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องความรักสุดท้ายมันจะนำพาคุณเนี่ย ไปเจอสิ่งดีๆไปเจอความเป็นสิริมงคลไปเจอความสุขความเจริญมันคือไพ่ของ The Chariot การประสบความสำเร็จการชัยชนะการ move on การหลุดพ้นนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมาครับเป็นพลังงานของ7ไม้เท้าหรือ Seven of Wands ครับหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับ อยากจะทำในสิ่งบางอย่างนะครับเพราะเราเหน็ดเหนื่อยมาเยอะ เขาทำร้ายคุณมาเยอะนะครับหรือหลายคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังต่อสู้กับปัญหาอยู่ในช่วงนี้7ไม้เท้าก็เลยตอบเลยว่าบางทีการต่อสู้ของคุณเนี่ย วันนี้มันอาจจะเหมือนกับอยู่ตรงกลางทางวันนี้อาจจะไม่ถึงปลายทางครับ แต่7ไม้เท้าใบนี้หมายความว่าสุดท้ายการต่อสู้หรือการเหมือนกับการพยายามของคุณเนี่ย ส่งผลสำเร็จไม่ว่าช้าเดี๋ยวก็ตามคุณจะประสบชัยชนะ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมคือการประสบชัยชนะการประสบความสำเร็จนะครับไอ้อะไรที่เราทำเอาไว้นะที่เหมือนกับยึดมั่นถือมั่นทำด้วยความดีมาโดยตลอดทำด้วยความเจริญก้าวหน้าบนเส้นทางของเรามาตลอดเนี่ยอย่างน้อยครับต่อให้คุณเจ็บต่อให้คุณเหนื่อยต่อให้คุณรู้สึกเหมือนกับถูกทำร้ายมา แต่มันก็ดีนะที่อย่างน้อยเนี่ย เราก็ได้เดินต่อด้วยตัวของเราเองอย่างน้อยมันก็ต่อสู้เพื่อตัวเองอย่างน้อยมันก็เหมือนกับเดินไปหาคนที่เรารักดีกว่าไปอยู่กับคนที่เรารักแต่เขากลับไปกอดคนอื่นแต่เขากลับไปรักคนอื่นถ้าเขารักคุณจริงอ่ะเขาคงไม่ไปรักคนอื่นคงไม่ไปกอดคนอื่นหรอกครับ ฉะนั้น7ไม้เท้าหมายความว่าการระวังตัวการมีสติแนะนำชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ว่า ดูแลตัวเองโฟกัสตัวเองพยายามเหมือนกับปกป้องตัวเองแค่นั้นแหละ นะครับทุกอย่างที่เข้ามา มันจะพ่ายแพ้กับคุณมันทำร้ายคุณไม่ได้หรอกอย่าเก็บไปใส่ใจอย่าเก็บไปคิดนะครับอย่าเก็บไป9ดาบ9ดาบที่นี่หมายความว่าจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งครับ Nine of Swords คนรักของเขาเอาดอกไม้มาให้เอาสร้อยคอทองคำมาให้เอาเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องประดับมาให้กับคุณ ฉะนั้น Nine of Swords หรือไพ่9ดาบใบนี้ ทำนายเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีในท่านว่า อะไรที่เขาเคยทำด้วยกับคุณด้วยความรักอะนะครับอย่างน้อยคุณก็เห็นเงากระจกในตัวเองในกระจกอย่างน้อยคุณก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่คุณเจ็บปวดเสียใจในวันนี้เดี๋ยวคุณเจอปัญหาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความรักการงานการเงิน9ดาบครับ สุดท้ายมันจบด้วยดีสุดท้ายมันคือความสวยงามในชีวิตคุณจะได้รับผลตอบแทนของความเจ็บความเสียใจมากขึ้นกว่าเดิม ผมเลยนะว่าต่อให้คุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนอะครับ ใครอาจจะมองคุณผิดใครเขาอาจจะมองคุณไม่ดีแต่คุณได้รับสิ่งดีๆกลับมาเสมอครับ ก็ต่อพลังงานของไพ่9ดาบหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่1ถึง15 มีนาคม 9 ดาบ ความเจ็บปวดเสียใจแค่อยากเก็บมาทำร้ายตัวเองแค่อยากเก็บไปคิดเสียใจทบทวน toxic เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การกระทำของคุณดวงชะตาของคุณที่คุณทำดีมาตลอดเคยตั้งมั่นตั้งใจมาตลอดทำด้วยความจริงใจความซื่อสัตย์ความรักมาตลอด รักแท้มาตลอดมันจะไม่แพ้สิ่งใดครับ ผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่6ใบนี้หมายความว่า2ถ้วย7ไม้เท้าต่อให้เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนต่อให้ระยะกลางไกลเพียงใดต่อให้เหมือนกับมีอุปสรรคปัญหามากมายเพียงใดความเจ็บปวดเสียใจเท่าไหร่ไม่เข้าใจกันเท่าไหร่2ถ้วยกับ The Chariot ครับถ้าเขาเป็นคู่ชีวิตถ้าเขาคือรักแท้ของคุณจริงๆมันจะไม่แพ้สิ่งใดมันจะนำพาให้คุณสองคนกลับมารักกันและผ่านไปด้วยกันครับ ก็ต่อว่าความรักของชาวราศีเนี่ยถ้าเกิดมันคือรักแท้ มันจะไม่แพ้สิ่งใดมันจะกลับมาและผ่านไปด้วยกันกับปัญหาต่างๆนานาแต่ถ้าไม่ใช่ คุณจะพบเจอรักแท้ที่ประสบความสำเร็จนะครับและผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจต่อให้คุณจะเคยเจ็บเคยเสียใจมามากมายเพียงใด คุณจะเดินทางไปเจอความรักแท้ที่มันเหมาะสมกับคุณหรืองานมงคลการเป็นสิริมงคลคู่แท้คู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จประสบชัยชนะ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเสริมดวงให้กับชะตาชีวิตของคุณนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูพลังงานของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงของเดือนมีนาคมแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ Five of Swords เข้ามานะครับหรือพลังงานของไพ่5ดาบ ทำนายชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมหรือว่า5ดาบ หลายคนถูกคนรักเนี่ยโยนดอกไม้ทิ้งเห็นไหมครับผู้ชายคนนึงกำลังโยนดอกกุหลาบทิ้งอ่ะ จำได้ไหมครับว่าคุณสองคนเคยรักกันเคยมอบความรักความรู้สึกดีๆเคยทำสิ่งต่างร่วมกันเคยเดินทางร่วมกันมาครับแต่วันนี้ มีใครสักคนกำลังทำลายความรักของกันและกันอยู่ Five of Swords ก็ทำนายว่าปล่อยให้เขาทำลายความรักของคุณไปปล่อยให้เขาทำร้ายคุณไป ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำไปเถอะ เพราะเขายิ่งทำร้ายคุณเท่าไหร่ครับความรักที่เขาเคยให้กับคุณไปความรักที่เขาเคยมี มันก็ยิ่งหายไปเท่านั้นมันก็ยิ่ง ทำร้ายตัวเขาเองมันก็เหมือนกับคนรักที่เขารักคุณจริงอ่ะเขาจะไม่ทำแบบนี้คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้นะคนรักกันเขาไม่ทำร้ายความรักของกันและกันนะ ฉะนั้น Five of Swords กับ The Chariot หมายความว่าความรักของชาวราศีสิงห์ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณกำลังทำร้ายคุณหรือว่าทำไม่ดีคุณอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วเขาจะมีไพ่ของการที่ The Chariot กับ5ดาบ เขาจะแพ้คุณเขาจะแพ้ภัยตัวเองด้วย และ5ดาบกับ The Chariot หมายความว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆของคุณคืนมาโดยเฉพาะเรื่องการปกป้องชื่อเสียงเงินทอง การประสบความสำเร็จประสบชัยชนะช่วงนี้เป็นแบบนั้นนะครับและพลังงานของไพ่ใบต่อมาคือไพ่ของไพ่ Death ครับหลายคนที่เหมือนกับเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่ยอมยังเหมือนกับ Death อยู่เนี่ย ก็พอคิดว่าเหมือนกับเราเคยได้รับความรักเราก็เลยยังเหมือนกับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่คิดที่จะจากไปครับพอคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันเคยจบมันยังฟื้นคืนมาได้ แต่เห็นไหมครับว่าคุณไว้อะไรให้กับความรักความเสียใจไว้อะไรให้กับความรักที่มันจากไปเสียไปแล้วอะ ฉันไพ่ Death หมายความว่าสุดท้ายแล้วชาวราศีท่านถ้าเกิดความรักคุณเนี่ย คนรักที่ทำไม่ดีกับคุณไปทำร้ายคุณไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณไว้อะไรให้กับความรักความเสียใจมามากพอแล้วเท่าไหร่เนี่ย สุดท้ายดอกกุหลาบอันเนี้ยอย่าเอาไปให้เขาอีกนะครับเอาสิ่งดีๆของเรากลับคืนมาเปลี่ยนจากความทุกข์ความเสียใจ ให้เป็นความรักความสุข นะครับความเจริญดีกว่า ฉะนั้นหลายคนผมเลยแนะนำว่าชาวราศีสิงห์ท่านในช่วงของเดือนมีนาคมวันที่15เนี่ย อะไรที่มันฆ่าคุณไม่ได้ที่มันทำร้ายคุณแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็ จะผ่านพัดไปอ่ะแค่คุณเหมือนกับอย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่ามันก็แค่ คนที่มันเหมือนกับเดทกับ5ดาบคนที่มันเหมือนกับเห็นแก่ตัวหรือมันไม่มีความรักมันไร้หัวใจก็แค่นั้นนะครับมันไม่มีค่าให้คุณเนี่ยไปสนใจหรือมองเห็นหรอก แต่คุณดูหัวใจคุณสิดูดอกไม้ที่คุณถือสิ นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่มันไปติดตัวไปกับคุณมันคือสิ่งที่มันเหมือนกับหาจากไหนไม่ได้ มันคือความรักแท้ความจริงใจที่นำพาให้คุณเนี่ยไปเจอแต่คนที่ ปกป้องดูแลช่วยเหลือกันรักกันจริงๆมันดีกว่าเยอะครับมันเรียกว่าความสุขความเจริญนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบครับ ชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมไพ่แปดดาบคืออาจจะถูกคนรักทำร้ายอยู่ เขาเห็นคุณเจ็บเขาเห็นคุณเสียใจเนี่ย เขายังนิ่งเฉยได้เลยเขายังทำร้ายคุณได้เลยครับ ฉันแปดดาบหมายในความว่าชาวราศีสิงห์ถ้าเกิดคุณรู้สึกเจ็บเสียใจแล้ววันที่เขาเจ็บเนี่ยเขากลับปกติเขากลับอยู่รู้สึกอยู่ได้ตามปกติ คุณต้องปกหัวใจตัวเองบ้างนะคุณต้องเอามือกุมหัวใจตัวเองแล้วนะ ฉัน Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบหมายความว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไป ปัญหาที่คุณเจอหรือความเจ็บปวดเสียใจที่คุณได้รับ สุดท้ายครับ คุณจะได้รับการเยียวยาดูแลจิตใจตัวเอง นะครับคุณจะได้รับการปกป้องจิตใจตัวเองคุณจะหลุดพ้นจากความเสียใจความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลที่เจอ นะครับแต่สุดท้ายคนรักที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยพอคุณออกมาแล้วจบแล้วเนี่ย ไพ่ Temperance ครับ บทสรุปดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยว่าสุดท้ายแล้วความรักความรู้สึกที่คุณได้รับแล้วถ้ามันไม่ดีกับคุณจริงๆเนี่ย คุณก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่ต้องไปรู้สึกอะไรกับมันนะเห็นไหมครับเหมือนเทน้ำลงแก้วเหมือนเทน้ำล้นแก้วเหมือนเทน้ำเต็มแก้วนั่นเองครับ ฉะนั้น Temperance ก็เลยทำนายว่าชาวราศีในท่านสิ่งดีๆที่มันจะเป็นความรักของคุณจริงๆเนี่ย มันจะไม่จางหายไปไหนเลยนะความรู้สึกก็จะไม่จางหายไปเลยนะแต่คนรักของคุณเห็นไหมครับพอเขาเห็นว่าคุณกำลังอยู่ดีกินดีมีเงินมีทองมีความสุข เขากลับมาเหมือนกับเสียดงเสียดายกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมารู้สึกได้เลยว่าเขาควรจะรักษาความรู้สึกเอาไว้เขาไม่ควรจะเสียมันไปครับเขาควรจะเหมือนกับพยายามรักษา มากกว่าการทำให้มันเสียใจเสียกันไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การกลับมาของเขาเนี่ยเห็นไหมคุณก้มหน้าก้มตาแล้วคุณไม่ไปสนใจแล้วว่าเฮ้ยเขาคือใครอะมันเหมือนกับมันหมดแล้วที่รักเธอหมดแล้วความรู้สึก นะครับมันเหมือนกับเราไม่ได้ให้ค่าสิ่งเหล่านั้นแล้วนั่นเองครับ ฉะนั้นจากนี้ไปชาวราศีในท่านจงเปิดรับพลังงานของน้ำ Temperance ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในชีวิตใจเย็นๆแนะนำช่วงนี้นิดนึงว่าการใช้สติ อะไรที่มันผ่านเข้ามาแล้วมันทำร้ายคุณได้เนี่ย นะครับมันทำร้ายคุณได้ก็จริงนะ มันก็ไม่ได้น่ามากกว่านั้นหรอกสุดท้ายมันจะผ่านไปด้วยดีครับสุดท้าย มันจะเหมือนกับ ได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนกลับคืนมาอย่างน้อยมันก็ได้รับความรักครอบครัวรักแท้ที่อยู่กับคุณและเป็นของคุณจริงๆนะครับส่วนอะไรที่มันทำร้ายคุณไปเนี่ย Temperance เห็นไหมคุณจะได้รับกลับมาเป็น2เท่า2ทวีคูณเลยอยู่ที่คุณเนี่ยว่าคุณจะกลับไปให้ค่าเอาคืนมันไหมคุณจะกลับไปแก้แค้นทำเขากลับหรือเปล่า นะครับกลับไปให้โอกาสเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองเลยง่ายๆครับฉะนั้น Temperance หมายความว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักมาเกินครึ่งปีหรือ1ปี2ปีแล้วเนี่ย แนะนำแบบนี้เลยว่าอย่ากลับไปให้ค่าและ อะไรที่เกิดมันส่งผลกับเรานะครับกลับมาแบบ ทำร้ายเราเนี่ยก็ไปเอาคืนด้วยการที่ ใช้เรียกว่า Temperance เนี่ย Chariot อะนะครับใช้เรื่องการที่เหมือนกับทำให้เรารู้ให้เขารู้ตึกรู้ตัวนะครับ The Chariot คืออาจจะเป็นแนวแบบปกป้องตัวเองรักตัวเองมันไม่ผิดนะเนี่ยแนะนำชาวราศีสิงห์ตรงๆเลย ใช้มาดูไพ่ของ คนรักของชาวราศีสิงห์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year ครับเห็นไหม คนรักคนนี้มันเป็นเวรเป็นกรรมครับมันไม่ใช่มันเหมือนกับวนเวียนอยู่กับคุณนะ ซึ่งสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคนที่อยากจะแต่งงานมีครอบครัวมีลูก เป็นคู่ชีวิตของคุณมาก่อนหรือมองว่าเป็นครอบครัวคุณมาก่อนสุดท้ายคนรักคนนี้ นะครับเขาวนเวียนอยู่คุณแบบนี้แหละอะไรที่เขาตามที่เขาทำคุณไว้เนี่ย นะครับสุดท้ายมัน Wheel of Fortune หมายความว่าเขาหนีคุณไม่พ้นหรอกครับเขาหนีบ่วงกรรมไม่พ้นหรอกครับสุดท้ายเขาจะกลับมาวนเวียนคิดทบทวน แต่6ดาบครับ ถ้าเกิดมันเสียคุณไปแล้วถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณมากๆไปแล้วเนี่ย6ดาบเขาจะไม่เหลือใครและเขาสุดท้ายเขาจะเหมือนกับเห็นไหม แพ้ภัยตัวเองอย่างที่บอกเขาจะพยายามหาสิ่งดีๆเขาอยากจะได้สิ่งดีๆแต่เขากลับทำ King of Swords แต่เขากลับทำร้ายความรักทำลายความสวยงามไปเท่าไหร่ทำลายสิ่งดีไปเท่าไหร่ เขาจะต้องชดใช้เวรชดใช้กรรม เท่านั้นเช่นกันนะครับอันนี้ก็ทำนายตรงๆเลยว่าคนรักของชาวราศีสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาทำให้ร้ายคุณเท่าไหร่เขายิ่งเจ็บยิ่งเสียใจ ยิ่งหลงเหลือสิ่งดีๆเนี่ยน้อยลงเท่านั้น สุดท้ายเขาจะมาตามหาความรักความรู้สึกครอบครัวสิ่งดีของเขาคืนเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วชัดเจนเลยว่า10ถ้วยครับ มันไม่ใช่ของเขาเราไม่ได้เป็นครอบครัวกับเขานะครับอย่างที่คิดอย่างที่คิดอย่างที่เป็น ฉะนั้น10ถ้วยเหลือ Ten of Cup หมายความว่าอย่างน้อยความรักความสุขนะครับรักแท้ที่มีต่อกันเนี่ย ถ้ามันคือรักแท้จริงๆถ้ามันคือครอบครัวกันจริงๆมันจะไม่แพ้สิ่งใดมันจะไม่แพ้เวรแพ้กรรมมันจะแก้ไขเวรแก้ไขกรรมแก้กรรมกันนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณเท่าไหร่ ผูกเวรผูกกรรมคุณเท่าไหร่ สุดท้ายเขาคิดว่าเขาชนะเห็นไหมเขาเย็นชาใจร้ายทำสิ่งเลวๆกับคุณเอาไว้6ดาบ เขาจะวิ่งออกมาจากสิ่งดีหาสิ่งดีไม่ได้หรอกเขาเรียกว่าไม่มีวันเจริญนะครับก็ขอทำนายให้ตรงๆเลยนะครับเช่นไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีสิงห์ท่านในช่วงของเดือนมีนาคมว่า you can go back to yesterday ครับอย่าไปสนใจอดีตที่มันเหมือนกับผ่านไปแล้วอย่าไปสนใจเมื่อวานที่มันผ่านไปแล้วครับ จงอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่เหมือนกับเวลานี้นาทีนี้ นะครับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ก็พอแล้ว นะครับด้วยตอบไพ่ของใบนี้มันเหมือนกับความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านที่ปัจจุบันนี้คุณจะเจอคำว่าครอบครัวคนที่สำคัญของคุณก็คือคนที่อยู่กับคุณในตอนนี้เวลานี้ ไม่ใช่คนที่ทำร้ายคุณในอดีตไม่ใช่คนเลวที่เคยทำร้ายคุณที่เคยทำดีกับคุณแล้วกลับมาเลวใส่คุณไม่ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญคือครอบครัวคนรักที่อยู่ในตอนนี้จริงๆฉันต้องอยู่กับปัจจุบันอย่างตื่นรู้มีสติ อย่ากลับไปปัจจุบันถ้ารู้ว่าสึกว่ากลับไปปัจจุบันกลับไปอดีตแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัจจุบันมันไม่ได้เป็นอนาคต มันไม่ได้เป็นตลอดไปอะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ